นิพพาน บทเทศนาของหลวงตามหาบัวมาถอดความ และจำแนกออกเป็นข้อๆ หนทางแห่งการดับทุกข์ที่ถูกต้องตรงธรรม และสามารถเข้าใจได้โดยง่ายไปพร้อมๆกันดังนี้ ผู้ปฏิบัติเพื่อมุ่งนิพพาน จะต้องถือศีลให้บริสุทธิ์ ข้อนี้สำคัญมาก ต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ก่อนเรื่องอื่นใด คือใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของศีลธรรมความดีงาม อะไรผิดศีลห้ามทำโดยเด็ดขาด ให้คิดถึงนิพพานทุกขณะ เหมือนนิพพานอยู่ตรงหน้า คือระลึกไว้เสมอ ว่าเราจะไปนิพพานเท่านั้น จุดเดียวที่เดียว อย่างอื่นไม่เอา ให้พุ่งตรง ตัดตรงไปเลย ทำสมาธิในชีวิตประจำวันให้ได้ คือถ้าใครบริกรรมพุทโธก็ให้ทำไป ใครดูลมหายใจก็ให้ดูไป เรื่องนี้เน้นย้ำมาก ให้คุมกรรมฐานไว้ระหว่างวัน ส่วนจะใช้กรรมฐานชนิดใด ตรงนี้ใช้ได้หมด ขอให้อยู่ในหมวดของกรรมฐาน 40 ไม่มีอะไรผิด จุดนี้ให้เน้นไปที่การทำสมถะก่อน อย่าเพิ่งไปสนใจวิปัสสนาในช่วงแรกๆ ต้องฝึกให้จิตมีความตั้งมั่นก่อน ให้จิตอยู่กับกรรมฐานของตนตลอดทั้งวัน ยกเว้นเวลาที่ต้องทำงานเท่านั้น เน้นว่านี่คือการปฏิบัติเบื้องต้น ไม่ควรทำสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่ควรทำผิดไปจากนี้ เมื่อทำสมาธิในชีวิตประจำวัน ไปจนจิตเข้าสู่สมาธิได้แล้ว ให้สังเกตดู ช่วงนี้จิตจะปรุงกิเลสน้อยลง เพราะจิตมั่นอิ่มเอิบ มีอารมณ์เป็นหนึ่งมากขึ้น ทำความสงบได้ง่ายขึ้น พูดง่ายๆว่าจิตของเราเริ่มมีกำลังเกิดความตั้งมั่นได้ง่าย คือในชีวิตประจำวันก็ทรงอารมณ์อยู่กับกรรมฐานได้ เมื่อทำสมาธิในรูปแบบก็มีอารมณ์เป็นหนึ่งได้ อย่างนี้ก็ถือว่าเริ่มใช้ได้แล้ว ตรงนี้ให้เริ่มพัฒนาในขั้นตอนต่อไป อย่าหยุดอยู่แค่การทำสมาธิ พอจิตสงบตั้งมั่นแล้ว คราวนี้ท่านให้เริ่มเดินปัญญาต่อไป เพียงแค่สมาธิอย่างเดียวนั้น จิตจะไม่มีความกว้างขวาง จะต้องเดินปัญญาต่อ จึงจะเกิดความกว้างขวาง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าแนะนำเอาไว้ ต้องทำตามพระพุทธเจ้าท่านสอน ให้เริ่มต้นพิจารณาร่างกาย โดยให้แยกเป็นส่วนๆ คือเกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ หรือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง นี่เป็นตำรับแท้ๆของพระพุทธเจ้า ให้เอามาดูเป็นส่วนๆดูซิ เส้นผมของเราเป็นยังไง สะอาดหรือสกปรก เหมือนกันกับขนสัตว์ชนิดอื่นหรือเปล่า ถ้าไม่อาบน้ำ มันจะเป็นอย่างไร แล้วก็ไล่พิจารณาเรียงไปเรื่อยๆ จนครบทั้งผม ขนเล็บฟันหนัง กรรมฐานห้านี้เป็นพื้นฐานทางเดินทางด้านปัญญา ให้หัดดูไปเรื่อยๆ เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ก็ให้พิจารณาไป ให้เห็นว่าที่ทำอยู่นี้คือหินลับปัญญา เมื่อทำจนชำนาญต่อไปก็ลองแยกให้เป็นธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ พิจารณาให้เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยง ทุกขังคือเป็นทุกข์ อนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ทำเช่นนี้สติปัญญาจะมากขึ้นเป็นลำดับ เมื่อพิจารณาสักพักก็ให้ย้อนกลับมาทำสมาธิเอาความสงบ เอากำลังของจิตใหม่ ต่อเมื่อจิตอยู่ในความสงบเริ่มมีกำลังฟื้นตัว ก็กลับมาเดินไปปัญญาอีกครั้ง ให้ทำเช่นนี้สลับไป ห้ามทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพียงอย่างเดียว ต้องมีทั้งการทำสมาธิ และการเดินปัญญาสลับกันเรื่อยไป เมื่อถึงจุดหนึ่ง คราวนี้ให้กำหนดเป็นอสุภะ อสุภะคือกรรมฐานกองหนึ่ง ที่ทำให้เห็นธรรมชาติของร่างกายคนเรา ก็มีอยู่ด้วยกัน10ระยะ คือซากศพที่เน่าพองขึ้นอืดซากศพที่มีสีเขียวคล้ำ คละด้วยสีต่างๆ ซากศพที่มีน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้ม คือเน่าเฟะ ซากศพที่ขาดออกเป็นสองท่อน ซากศพที่ถูกสัตว์กัดกินแล้ว ซากศพที่กระจุยกระจาย ซากศพที่ถูกฟันบั่นเป็นท่อนๆ ซากศพที่มีโลหิตไหลอาบอยู่คือจมกองเลือด ซากศพที่มีหนอนคราคร่ำเต็มไปหมด ซากศพที่เหลืออยู่แต่ร่างกระดูก หรือเหลือแค่ท่อนกระดูก ในการกำหนดอสุภะนี้ให้กำหนดภาพเหล่านี้ ขึ้นมาตรงหน้า ทำให้ภาพนิ่งอยู่ตรงหน้าอย่างนั้น มันเอาภาพอสุภะ มาตั้งไว้ตรงหน้าเสมอ ตอนนี้ยังไม่ต้องทำอะไร แค่ให้จิตกำหนดภาพเหล่านี้ให้ได้ก็พอแล้วดูไป ดูอย่างเดียว เพ่งไปอย่าให้คลาด เมื่อถึงจุดที่เพียงพอ จิตมันจะรู้ของมันเอง เมื่อถึงจุดที่เพียงพอแก่ความต้องการของจิต คราวนี้ธรรมชาติจะหมุนไปสู่ความจริง ซึ่งในขั้นตอนนี้จะเป็นธรรมที่ละเอียดมาก จิตมันจะมีปัญญาในเรื่องของกามราคะ ถึงตอนนั้นจิตมันจะสิ้นข้อสงสัย ในเรื่องของกามราคะไปเลย โดยไม่ต้องมีใครบอก ในขั้นนี้จะสำเร็จเป็นพระอนาคามีแล้ว เมื่อทำซ้ำๆจนบรรลุอนาคามี จิตจะไม่กลับมาเกิดอีก เพราะกามราคะ มันขาดสะบั้นไปสิ้น จิตมันจะหมุนขึ้นสูงเอาอย่างเดียวไม่ลงต่ำ ไปอยู่ชั้นพรหมสุทธาวาส เวลานั้นจิตจะรู้ความจริงไปตามลำดับ ทบทวนและย้ำอีกรอบ ว่าเมื่อทำสมาธิคือสมถะ ให้พักเรื่องของปัญญาคือวิปัสสนา และเมื่อเดินปัญญาคือวิปัสสนาแล้ว ก็ให้พักเรื่องสมาธิคือสมถะ ทั้งสองสิ่งนี้จะต้องทำสลับกันไปตลอด ห้ามทำอย่างหนึ่งอย่างใด และเมื่อทำสิ่งหนึ่งก็ไม่ต้องคิดถึงอีกสิ่ง คือทำตามความสงบก็ทำไป พิจารณาความจริงก็ทำไป ห้ามนำมาปะปนกัน ให้ทำสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ ตลอดการปฏิบัติ และเมื่อก้าวถึงภูมิอนาคามีแล้ว จะมีภูมิของอนาคามีที่เข้มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมีความเข้มข้นอยู่5ระดับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเลื่อนขึ้นไปเป็นขั้นๆ พวกที่ก้าวข้ามขั้นไปเลยก็มี แต่ส่วนใหญ่ในช่วงกึ่งพุทธกาลเช่นนี้ จะหายาก โดยมากแล้วจะไปทีละขั้น เพราะด่านกามราคะมันยากจริงๆ ไม่ใช่ของง่าย ในขั้นตอนนี้ปัญญาจะเดินอัตโนมัติ ตลอดเวลาแล้ว เห็นนิพพานอยู่ตรงหน้า ช่วงนี้ปัญญา จะฆ่ากิเลสตลอดเวลาทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่ง ฆ่ากิเลสตลอดเวลา ยกเว้นเวลานอนหลับ ตอนนั้นไม่มีคำว่าเผลอแล้ว เพราะปัญญาจะเกิดอย่างถี่ยิบ สติปัญญาเดินมาก ต้องย้อนสู่สมาธิ ห้ามเดินปัญญาแต่อย่างเดียวเด็ดขาด ต้องทำสลับกันไปเช่นนี้ ต่อไป จะก้าวเข้าสู่มหาสติปัญญา ถึงตรงนี้จะหมดนิมิตที่เกี่ยวกับจิต เหมือนฟ้าแลบตลอด ไม่ต้องบังคับให้จิตทำงาน กิเลสซ่อนอยู่ตรงไหน ปัญญาก็จะตามไปฆ่าเชื้อที่นั่น ส่วนใหญ่ถึงตรงนี้ ทุกเวทนาจะน้อยมากๆ เหลือเพียงสุขเวทนาเท่านั้น มันจะเห็นสุขเวทนาชัดเจนมาก จุดนี้เองที่มันจะเข้าไป ในปราสาทราชวัง ไปเจอนายใหญ่คืออวิชชา ค้นพบอริยสัจสี่ มันจะเป็นกษัตริย์แห่งวัฏฏะ คือตัวอวิชชา ถึงตรงนั้นทุกสรรพสิ่งจะว่างไปหมด ยกเว้นเพียงตัวเองที่ยังไม่ว่าง และเมื่อจิตตะคืออวิชชา พอเปิดอันนี้ออกจิตมันก็จ้าขึ้น ตอนนี้ข้างนอกก็สว่าง ภายในก็สว่าง ว่างทั้งหมด ตัวเราก็ว่างเป็นวิมุตติ คือธรรมชาติที่แท้จริง จิตเป็นธรรมธาตุเป็นภาวะนิพพาน จิตไม่เคยตายถึงธรรมชาติแล้ว หายสงสัย 1,000,000%แรกเริ่มธาตุขันธ์เป็นเครื่องมือของกิเลส แต่ปฏิบัติไปถึงจุดหนึ่ง ธาตุขันธ์จะเป็นเครื่องมือของธรรมทั้งหมดเลย ธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัว ข้างต้นเปรียบได้ดังแผนที่เส้นทางปฏิบัติธรรม ที่ชัดเจนที่สุด ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงปลายทาง แห่งพระนิพพานเป็นของขวัญอันล้ำค่า ที่ครูบาอาจารย์ได้มอบแก่เหล่าศิษย์นักปฏิบัติทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้บรรลุธรรมกำชัยชนะ เหนือกองอาสวะกิเลสทั้งปวง เมื่อท่านได้ฟังและทำความเข้าใจ ตามไปแล้ว ก็จะทำให้ผู้ปฏิบัติคลายความสงสัย ในเส้นทางแห่งพระนิพพาน ทั้งยังจะพบกับธรรมะของพระอรหันต์ ที่สั่งสอนเรา ล้วนเป็นไปในทางเดียวกัน แม้เป็นคำพูดที่ไม่ได้ออกมาจากปากของคนคนเดียวกัน แม้จะเป็นคำพูดที่ต่างกรรมต่างวาระ แม้จะมีกุศโลบาย ในการปฏิบัติที่แตกต่างกันไป และแม้ว่าพระอรหันต์จะมีถึง4ประเภท คือสุขวิปัสสโก เตวิชโช สละพิญโย สัมปติพิทายาน แต่เนื้อแท้แห่งวิมุตติธรรมนั้นย่อมเหมือนกัน ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากธรรมแห่งพระตถาคต ที่กล่าวไว้เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน ว่าธรรมะเป็นอกาลิโก ผู้เข้าถึงธรรมย่อมทราบโดยทั่วกัน